อันนี้ก็เป็นทางเดินทางนะครับ ลงไปบันได ก็จะมีระฆังนะครับ ระฆังเอาเหรียญเคาะ ระฆังลงไปนะฮะเคาะโชคเคาะลาภบอกสัญญาณนะฮะ ลงไปด้านหน้านู้นก็ จะเป็นลานพญานาคนะครับหลวงปู่องค์พญานาค อันนี้ก็จะมีหินแกะนะครับดู นักท่องเที่ยวเขาก็จะหินมาวางซ้อนกันนะครับผม ก็จะเป็นหินแกะ หลวงตายอด <laughs> มีพระพุทธรูปนอนหลวงตายอดแล้วมี อะไรแดงๆเนี่ยผ้าแดงนะครับมาผูกนะฮะเหมือนที่เราไปเขาคิชฌกูฏกันนะครับ ก็จะนำเศษหินเศษอิฐนะฮะ มาตั้งซ้อนกันนะฮะมันจะเป็นความเชื่อนะครับ เป็นความเชื่อ เดินลงมา ก็จะเป็นหิน ดาดนะครับเป็นทางเดิน ลงมาก็จะเห็นองค์หลวงปู่นะครับสายมูไม่ควรพลาด องค์หลวงปู่แห่ง มุกดาหารนะฮะ เห็นไหมครับ ก็จะมีรอยพุทธบาทที่แกะใหม่แล้วก็จะมีการเอา หินไปตั้งนะครับซ้อนกันนะฮะ ซ้อนกัน ก็เป็นความเชื่อนะครับ ผ้าแดงห้อย ผ้าแดงเขียน ชื่อนะครับเขียนชื่อห้อยว่ามาถึงแล้วนะ อันนี้ก็เป็นสะพาน เดินข้ามมานะครับโอ้องค์หลวงปู่ใหญ่มากนะครับไม้ใกล้นี้ใหญ่มากเลยนะฮะ ไม้ใกล้นี้ใหญ่มากเลยนะครับองค์หลวงปู่ โอ้ศิลปะนี่ถือว่าสุดยอดนะครับเข้มขลัง สายมูเตลูไม่ควรพลาดเลยนะฮะ โอ้โหผ้าแดงนะครับใครมาต้องเขียนผ้าแดงติดนะฮะตาม กิ่งมงกิ่งไม้นะฮะโอ้โหเต็มหมดเลยฮะแดงไปหมดเลย โอ้สุดยอดนะครับ แล้วเราเข้าไปไหว้หลวงปู่องค์พญานาคกันนะครับ ครับตอนนี้เราได้มาถึงนะฮะก็จะเป็น ลานพญานาคนะครับศรีมุกดาลปานคราชนะฮะก็จะเป็นพญานาค การออกแบบที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ก็จะเป็นการออกแบบที่ ดูเข้มขลังนะครับมีชีวิตชีวานะฮะ มีปีกด้วยนะฮะพญานาคมีปีกด้วยนะครับเป็นพญานาค ศรีมุกดานะครับพญานาคราชนะฮะ ก็จะวิธีการกราบไหว้บูชาก็จะมีการเช่าดอกไม้ธูปเทียนนะครับดอกดาวเรืองนะฮะเข้าไปไหว้ ขอพรนะฮะแล้วก็นำ เนี่ยครับเนี่ย สีแดงๆผ้าแดงนะฮะผ้าแดงเขียนชื่อว่ามาถึงแล้วนะฮะก็มาห้อย ตามต้นไม้ห้อยตามระเบียงห้อยตามอะไรนะฮะ ก็จะ เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อสายมูเตลูนะฮะบางคนก็ประสบผลสำเร็จบางคนก็ได้สิ่งที่สม ขอพรสมมาตรปรารถนานะฮะ ก็บรรยากาศเย็นๆนะฮะตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงนะครับก็จะมองขึ้นไปก็จะเห็นเป็น พระพุทธรูปมิ่งมงคลนะครับ สีมุกดา สวยงามมากนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาเชิญชวนเลยนะครับที่มุกดาหารนะครับแลนด์มาร์คเยอะนะฮะ ต่อจากมุกดาหารไปนะฮะก็จะเป็นพระธาตุพนมต่อด้วยลานสีพญานาคนะฮะแต่ถ้าเลยไปถึงบึงกาฬริมตามริมน้ำโขงไปเลยก็จะเป็น ภูลังกานะฮะก็จะเป็นถ้ำนาคานะครับไปทางนู้นโหแหล่งท่องเที่ยวเยอะครับผมนะโอเคครับผม บ๊ายบาย